ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมันติ ตอนนี้ไปญาติโยมทั้งหลายพากันสงบจิตใจฟังธรรม เอามือวางไว้ตักแล้วก็หลับตา สำรวมใจดึงใจของเรามาไว้ที่ทรงแล้วเป็นที่หมายก็ฟังอยู่ในใจ ถ้าผู้ใดทำได้อย่างนี้ ประโยชน์จะเกิด บางคนในจิตสงบพับเป็นสมาธิได้เลย อย่างนี้เรียกว่าเราฟัง <coughs> ด้วยความตั้งใจ ดูตัวอย่างในครั้งพุทธกาลที่พระพุทธเจ้า ทรงแสดงธรรม แก่ประชาชนทั้งหลาย พอพระองค์แสดงแล้ว ผู้ที่ฟังได้ดวงตาเห็นธรรม ดวงตาเห็นธรรมมันเกิดขึ้นว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งปวงมีความดับเป็นธรรมดา มีความเห็นปรากฏขึ้นในจิตอย่างนั้นเรียกว่าดวงตาเห็นธรรม ทำไมจึงเกิดอย่างนั้น ที่มันเกิดอย่างนั้นก็เพราะว่า ผู้ที่ฟังนั้นเขาตั้งจิตอย่างที่ว่าให้ฟังนี้ ตั้งจิตดูจิตตัวเองนะไม่ต้องส่งใจไปที่อื่นเลย สงบอยู่ที่จิตนะรักษาจิตไว้อย่างเดียว ธรรมะทั้งหลายก็จะเข้าไปตรงนั้น ธรรมะที่เราจะพึงได้ก็อันดับแรกคือ ความสงบของจิต บางคนในจิตวุบลงสู่สมาธิได้เลย เมื่อวุบลงสมาธิแล้ว มันถอนขึ้นมาแล้วก็ปัญญาก็เกิด ที่ว่าดวงตาเห็นธรรมเป็นอย่างนั้น ดังนั้นพวกเราก็ให้พากันตั้งใจไว้อย่างนั้น ให้เป็น กุศลภายในเรียกว่าฟังเทศให้ได้กุศลหรือได้บุญวันนี้ท่านทั้งหลาย ก็มาตั้งอกตั้งใจที่ฟังธรรม นักเทศทั้งหลายท่านก็มาเทศให้ฟังเป็นประจำในวันนี้เป็นวาระของอาตมาที่มาเทศให้ฟังที่ท่านทั้งหลายพากันมา รวมกันณสถานที่นี้เรียกว่า มาทำบุญ หรือมาเอาบุญหรือมาสร้างบุญก็ได้โดยมาปรารภเพื่อมาบูชามหาเจดีย์ที่อาจารย์คูณ ท่านได้สร้างขึ้น มี ประชาชนทั้งหลายช่วยกัน บริจาค ก็มี ผู้ที่มาบริจาคก็มาแสดงความเคารพนบน้อม บูชา พระสรีริกธาตุ เรียกว่าพระธาตุอันนี้ก็เลยใส่ชื่อพร้อมทั้งสถานที่เราว่ามหาธาตุเจดีย์ ใส่ลงไป ทำไมจึง เรียกอย่างนั้น เราต้องทำความเข้าใจด้วย แต่ว่ามหาธาตุเจดีย์ ความจริงเราเรียกพระธาตุ นั้นเป็นของพระพุทธเจ้าเรียกว่าสรีริกธาตุคือธาตุของพระพุทธเจ้า ความจริง พระธาตุก็คือกระดูกนั่นแหละไม่ใช่อื่นไกล เหมือนกระดูกพวกเราแต่ว่าเป็นของพระพุทธเจ้ามันไม่ใช่ เป็นกระดูกธรรมดามันเป็นแก้วทีนี้ปัญหาเนี่ยมีว่า ทำไม กระดูกของพระพุทธเจ้าจึงเป็นแก้วอย่างนั้น แม้แต่มาสมัยนี้ครูบาอาจารย์ของเรา ก็ยังกระดูกท่านก็เป็นแก้ว อย่างหลวงปู่มั่นกระดูกของท่านก็เป็นแก้วหลวงปู่ ขาวกระดูกของท่านก็เป็นอีกเหมือนกันทำไมเป็นอย่างนั้น นี่ปัญหาที่พวกเราจะต้องคิด ต้องพิจารณา ไม่ใช่เราเห็นว่าเป็นพระธาตุอย่างนั้นก็เลื่อมใสนับถือถ้าเราไป หาเหตุ ขึ้นมาบ้างแล้วนะ เรียกว่าเราก็ไม่มีปัญญาเขาว่าอย่างไรเราก็ว่าอย่างนั้น เขาว่าให้เรากราบเราว่าอย่างนั้นกราบว่าอย่างนั้นเราไม่เข้าใจจะปรารภถึงความเป็นมาของพระพุทธเจ้าซะก่อนพระพุทธเจ้านั้น ครั้งแรกไม่เรียกว่าพุทธเจ้า พระองค์ชื่อว่า สิทธัตถราชกุมารเป็นราชกุมารเป็นโอรสของพระเจ้าสุโธทนะกับพระนางสิริมหายามายาก็เป็นผู้ชาย มีเมียมีลูก เหมือนกับญาติโยมทั้งหลายที่มีผัวมีเมียกันนี่นะ แล้วก็มีลูกด้วย เป็นสิทธัตถราชกุมาร ในขณะที่ครองฆราวาสเรือน พระองค์ก็ อยู่ดีมีสุขมีแต่คนประพฤติปฏิบัติมีแต่คนบำรุงทั้งนั้นแต่ว่าพระองค์ก็ยังอยู่ในท่ามกลาง แห่งความแก่ความเจ็บความตายท่านก็มองเห็นคนแก่ เห็นคนเจ็บไข้ด้วยเอ๊ะคนตายที่ก่อนที่พระองค์จะออกบวชตามพุทธประวัติ พระองค์ไป ประพาส สวนทยานไปเห็นคนแก่ เห็นคนเจ็บไข้ได้ป่วยเห็นคนตายไอ้ความจริงนะมันเห็นทั่วไปไม่ต้องไปเที่ยวที่ไหนก็เห็นนะมีคนแก่คนเจ็บคนตายแล้วก็พระองค์นั้นเป็นเหตุ ให้พระองค์หน่อยเกิดสลดสังเวชใจเห็นคนอื่นเขาแก่แล้วพระองค์ก็มาคิดเอ๊ะเรามันก็จะแก่เหมือนกันนี่หว่า แล้วใครจะไปเห็นคนตายอีก เอาเห็นคนเจ็บไข้ได้ป่วยอีกก็มาคิดถึงเอ๊ะเราก็จะเจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนผลสุดท้ายเห็นคนตาย ก็มาเอ๊ะเราก็จะต้องตายอย่างนี้เหมือนกันพระองค์ก็มาคิดว่าเอ๊ะ ที่จะไม่แก่ ที่จะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยที่จะไม่ตายนั้นมันมีไหม พระองค์ก็ตั้งปัญหาขึ้นมาถามตัวเองอย่างนี้ แต่พระองค์ก็ตอบไม่ได้ว่าจะแก้ความแก่ความเจ็บไข้ได้ความตายนั้นอย่างไรนั่งคิดนอนคิดอย่างนั้นมันคิดไม่ออกอาการสุดท้ายว่าท่านไปเที่ยวสวนทยานไปเห็นสมณะ เห็นนักบวชกำลังนั่งสมาธิภาวนาว่างั้น ท่านก็คิดเอ๊ะสมณะนี่ท่านอยู่ที่สงบ อยู่คนเดียวไม่เกี่ยวข้องกับใครท่านอาจจะได้ใช้วิชาความรู้คิดนึกปรุงแต่ง ในปัญญา เราก็จะเอาเยี่ยงอย่างของสมณะนี้ ออกบวชเป็นสมณะอย่างนี้จะได้มีโอกาสมีเวลาได้คิดในขณะนี้เราอยู่ของฆราวาสนี่ มีแต่เรื่องห่วง ห่วงเมียห่วงลูกห่วงบริวารทุกอย่างไม่มีโอกาสมีเวลาที่จะใช้ความคิดเลย พระองค์ตัดสินใจออกบวช อันนี้เริ่ม สิทธัตถราชกุมาร ออกบวชก็เพราะปรารภเหตุอันนี้ท่านเห็นคนแก่คนเจ็บมันได้ แต่พระองค์มีความคิด สำหรับพวกเราก็เห็นความแก่ความเจ็บความตาย แต่พวกเราไม่มีความคิดอย่างนั้น ทั้งที่สอนให้เราสวดแก่เป็นธรรมดาเจ็บไข้ธรรมดาตายธรรมดา เห็นแต่แก่ธรรมดาเห็นที่เจ็บไข้ธรรมดาเห็นตายธรรมดา แต่เราไม่รู้เห็นสิ่งที่มันไม่แก่สิ่งที่มันไม่เจ็บไข้ตัวสิ่งที่มันไม่ตายนั้นมีไหม พวกเรายังไม่เห็น สิทธัตถราชกุมารที่ออกบวชพระองค์ก็ยังไม่เห็นจึงเสียสละราชสมบัติออกบวชเพื่อจะแสวงหาอุบายวิธีที่จะแก้ความแก่ความเจ็บตายนั้นได้ อันดับแรกพระองค์ออกบวชแล้ว ก็ยังสงสัย ว่า บุคคลที่เขาเคารพนับถือ มีอยู่มากเขาอาจจะมีอุบายวิธีรู้ จึงไปศึกษาในลัทธิของอาราดาดาบสอุทกดาบสทั้งสองท่านไปเรียนในสำนักนั้นไปเรียนท่านก็รู้เหมือนกันรู้ตามวิชาของอาจารย์เหล่านั้น แต่พระองค์ก็รู้ขึ้นมาอ๋อนี่มันไม่ใช่ทางไม่ใช่ทางที่จะพ้นจากความแก่เจ็บตายเลยยังจะต้องแก่เจ็บตายอยู่นั่นแหละท่านจึงหนีจากสำนักนั้น ออกไปแสวงหา อุบายวิธีด้วยตัวเอง ถึง ขนาดไปทำทุกขกิริยา ทำไปทำมาผลสุดท้ายพระองค์ก็ ตกลงใจบอกว่าการที่จะทำให้พ้นจากทุกข์ยากลำบากอย่างนี้ต้องบำเพ็ญเพียรทางใจเท่านั้น แล้วพระองค์ยังนึกถึงอุบายวิธีที่พระองค์เคยได้กระทำไว้ ตอนที่เป็นราชกุมารพระราชบิดา ไปแรกนาขวัญ แล้วนำพระองค์ไปด้วย ตอนนั้นพระองค์ก็ ไปพักที่ร่มไม้ที่เลี้ยงนางนมเขา กั้นสถานที่ไว้นั้น ที่เลี้ยงนางนมก็ไปดูวิธีแรกนาขวัญก็ปล่อยให้พระองค์อยู่คนเดียว พระองค์ก็ขัดสมาธินั่งภาวนา กำหนดลมหายใจเข้า นั่งภาวนากำหนดลมหายใจเข้าออกเข้าผูกใจไว้ในลมหายใจเข้าออกเกิด ปาฏิหาริย์ขึ้นมาร่มไม้ซึ่งมันเป็นเวลาบ่ายแล้วแทนที่ เงาไม้นั้นมันจะสายไปตามแสง พระอาทิตย์เงาไม้นั้นมันเที่ยงตรงเหมือนกับตะวัน ตรงหัวเหมือนกับเที่ยงวันทีเดียว จึงเป็นเหตุให้ที่เลี้ยงนางลมและตลอดถึงพระราชบิดาเกิดอัศจรรย์พระเจ้าสุโธทนะถึงกราบลูกชายตัวเองเลยท่องกำลังนึกถึงอุบายวิธีนั้นอ๋ออุบายวิธีนั้นที่เราเคยได้คงจะเป็นอุบายวิธีสำหรับที่จะภาวนาให้รู้จักอุบายวิธีสำหรับที่แก้ความแก่เจ็บตายได้จากนั้นพระองค์ก็ไปหาสถานที่ที่ สถานที่ ก็ไปได้ที่ต้นศรีมหาโพธิ์ ขณะนี้ ที่ประเทศอินเดีย ที่เรียกว่าพุทธคยาสวรรค์ ต้นศรีมหาโพธิ์ยังมีเครื่องหมายอยู่แต่ว่ามันเป็นต้นหลายต้นมาแล้วมีแค่ต้นน้อยๆเขาปลูกต่อได้ แต่ก็ถือว่า พระพุทธ สิทธัตถราชกุมารนำไปนั่งภาวนาที่ต้นศรีมหาโพธิ์กันแล้วกัน ในสมัยนั้นต้นศรีมหาโพธิ์ต้นใหญ่โตแล้วเกิน ร่มครึ้มใหญ่โต แล้วพระองค์ก็เข้าที่นั่งภาวนาได้ กำหญ้าคาไปปูที่นั่ง ว่าปูที่นั่ง ด้านทิศตะวันออก ที่กว่าทิศบุรพา เอากำหญ้าของนายโสธิยะที่ให้นั่นปู แล้วก็นั่งขัดสมาธิตรงนั้น เอาหลังพิงต้นโพ อย่างญาติโยมทั้งหลายพากันนั่งเนี่ยแต่ว่าโยมไม่ได้นั่งต้นโพนะนั่งธรรมดาแล้วกินสับประงกไม่ได้อิง <coughs> ก็เลยสับประงกสับประงก ผลสุดท้ายก็เลยกล่อมลงกล่อมลงน้ำลายไหลเข้าน้ำลายไหลออกอยู่นี่นะ ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าสิทธัตถราชกุมารท่านได้อิงต้นโพ ในขณะที่พระองค์นั่ง พิงต้นโพอย่างนั้นก็จึงอธิษฐานจิตก่อนข้าพเจ้าจะนั่งภาวนากำหนดลมหายใจเข้าออกนี้ให้ได้ใจของเข้าถึงสมาธิได้สำเร็จสัมมาสัมโพธิญาณให้ได้ ท่านมุ่งสัมมาสัมโพธิญาณถ้าว่ายังไม่สำเร็จแล้ว จักไม่ลุกจากที่นั่งนี้เลือดแต่เนื้อจะเหือดแห้งไปเหลือแต่กระดูกห่อหุ้ม กายนี้ก็ช่างมัน จักไม่ลุกจากที่นั่งนี้ อันนี้อธิษฐานที่เรียกว่า จตุรงคมหาประธาน เป็นการอธิษฐานใหญ่เลยเอาตายเป็นหลัก เมื่อท่าน อธิษฐานจิตในเรื่องเข้าที่นั่งขัดสมาธิภาวนาเนี่ยกำหนดลมหายใจเข้าออกออกท่านว่าในขณะที่พระองค์กระทำอย่างนั้นพญามาร มาเล่นงานเหมือนกัน ตามพุทธวัตรเป็นอย่างนั้น แต่ว่าความจริงกับขันธมารของท่านน่ะ พวกเราก็เจอขันธมารเหมือนกันนั่น ลองนั่งขัดสมาธิยงไม่ยอมลุกเลยมันเจ็บแข้งเจ็บขาเนี่ยขันธมารเล่นงาน เป็นนั้นว่าสิทธัตถราชกุมารนั้นต่อสู้ขันธมาร พระองค์นั้นทำใจเขาบอกให้เหมือนแผ่นดิน <coughs> กำหนดลมหายใจเข้าออกเข้าออกเขาไม่ได้ว่าพุทโธอย่างพวกเราเหมือนเพราะพระองค์เป็นผู้สร้างขึ้น กำหนดลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้ลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้ให้รู้อยู่กับลมอย่างนั้น นั่งอยู่อย่างนั้น ไม่ยอมลุกไม่ยอมกระตุกกระดิกเลย เมื่อพระองค์ <coughs> นั่งนานเข้านานเข้าใช้ ความเพียรพยายามมากเข้ามากเข้า ไอ้ลมหายใจเข้าออกที่กำหนดนะครั้งแรกมันก็ลมหยาบ หายใจเข้าก็หยาบออกก็หยาบ นานเข้านานเข้าทีเนี่ยเมื่อนานลมก็ละเอียดหายเข้าหายเข้าหมูสุดท้าย ลมหายใจเข้าเราดับไปเลย พอลมหายใจเข้าเราดับครับใจก็ฟวาบลงสู่ความสงบ เข้าเป็นสมาธิได้เลย ใจของพระองค์เข้าถึงสมาธิ พระองค์จึงรู้ตัวเองขึ้นมา อ๋อนี่ ตัวพุทโธ พระองค์เข้าถึงตัวพุทโธเข้าถึงใจไม่ใช่อื่นไกลตัวพุทโธก็คือใจนั่นแหละ พระองค์เข้าถึงใจจึงได้นามว่าสัมมาสัมพุทธะ คือพระองค์น่ะเข้าถึงพุทธะด้วยพระองค์เองไม่มีใครสั่งไม่มีใครสอนสิทธัตถราชกุมารน่ะเข้าถึงพุทธะด้วยพระองค์เอง ด้วยการกำหนดลมหายใจเข้าด้วยนั่งภาวนา ใจสงบลงสู่สมาธิ เมื่อใจสงบลงสู่สมาธิพระองค์ก็รู้จักใจขึ้นมาอ๋อนี่ใจพูดง่ายๆนะนี่แหละใจไม่ใช่อื่นไกลพอรู้จักใจขึ้นมาก็รู้ขึ้นมา นำปัญหาที่พระองค์เจอมา ที่ความแก่เจ็บตายมันอยู่ที่ไหนความไม่แก่เจ็บตายอยู่ที่ไหนท่านก็ได้ตอบปัญหาอ๋อของที่มันแก่เจ็บตายก็คือรูปร่างกายสังขาร รูปของผู้ชายผู้หญิงทั้งหลายมันแก่เจ็บตายแต่ของที่ไม่แก่เจ็บตายก็คือใจคือตัวพุทโธนี่เอง ตัวพุทโธตัวภายในนี่แหละตัวเป็นของไม่แก่เจ็บตาย จึงเรียกพุทโธเป็นตัวธาตุรู้ ของพระพุทธเจ้าเราจึงได้นามว่าพุทธเจ้าตั้งแต่นั้นมา ครั้งแรกที่สิทธัตถะกุมารนะเมื่อพระองค์ใจของพระองค์สงบลงเป็นสมาธิแล้วเมื่อใดเกิดผุดขึ้นมาเรียกว่าสัมมาสัมพุทธะ จึงว่าพวกเราหนะเรียกว่าพุทธเจ้าพุทธเจ้าตั้งแต่นั้นมา ที่ใจของพระองค์เป็นอย่างนั้นก็พระองค์ ทำสมาธิด้วยการกำหนดลมหายใจเข้าออก จนใจลงสู่สมาธิ เมื่อใจลงสู่สมาธิแล้วผลมันเกิดขึ้นผลที่มันเกิดก็คือศีลสมาธิ ปัญญาเกิดขึ้นในจิตทันที ไม่ได้ไปหาอื่น ศีลในนามว่าพระองค์ได้ศีลสมาธิปัญญาปรากฏขึ้นมาที่วัดตาสโลอีสกีสติอันนี้เป็นอุบายวิธีคือศีลสมาธิเป็นปัญญาเนี่ยเป็นวิปฏิบัติเป็นทางปฏิบัติเพื่อให้บรรลุอริยสัจรวมแล้วกับพระองค์เข้าถึงตัวพุทโธจึงเรียกว่าสัมมาสัมพุทธะของพุทธิยะ แต่ทีนี้พวกเราก็มีตัวพุทโธก็เหมือนกันอย่างผู้ชายก็มีตัวพุทโธผู้หญิงก็มีพุทโธพอออกไม่ออกก็มีตัวพุทโธเท่านั้น เรียกว่าอนุพุทธะ คือใจพูดอย่างนี้คือทุกคนมีใจ ไม่ใช่บ่มีใจมีใจทุกคนนั่นแหละจึงว่าเข้าถึงพุทโธพระพุทธเจ้าเป็นพุทโธ ก็เพราะว่าพระองค์เข้าถึงตัวพุทโธ ครั้งแรกยังไม่เข้าถึง แต่เมื่อพระองค์ภาวนาแล้วใจสงบวุบลงไปสมาธิเราเข้าถึงตัวพุทโธคือเข้าถึงใจ ไอ้พวกเราก็เหมือนกัน เราก็จะไม่ต้องเข้าถึงใจเข้าถึงตัวพุทโธด้วยการ กำหนดทำสมาธิให้เข้าถึงอันนี้ว่าถึงการเข้าถึงของพุทธเจ้าก่อนนะ เข้าถึงความเป็นพุทธะอันนี้นะที่เราพุทธเจ้าพุทธเจ้าตั้งแต่นั้นมา พุทธเจ้าพุทธเจ้านั้นเกิดขึ้นมาเอง ไม่มีใครแต่งตั้งเกิดขึ้นมาด้วยการปฏิบัติของพระองค์เลยเกิดขึ้นมาด้วยการทำสมาธิใจสงบเป็นสมาธิแล้วมันก็เข้าถึงตัวพุทโธเข้าถึงธาตุรู้เข้าถึงใจคราวนี้เมื่อเข้าถึงพุทโธแล้ว เข้าถึงตัวพุทโธแล้วแล้วก็ท่านก็รู้ว่าอันของแก่เจ็บตายก็คือร่างกายสังขารของที่ไม่แก่เจ็บตายก็คือใจคราวนี้ว่าถึงปัญหา ที่พวกเราสงสัยกันทำไมกระดูกของพระพุทธเจ้าจึงเป็นพระธาตุจึงเรียกว่าสรีริกธาตุแล้วกระดูกของครูบาอาจารย์ที่เป็นพระธาตุเราเป็นแก้วขึ้นมาหนึ่ง ทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้นที่มันเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าอาศัยศีลสมาธิปัญญาเป็นเครื่องฟอกใจซะก่อนสิทธัตถราชกุมารภาวนากำหนดลมหายใจเข้าถึงทรงพุทโธแล้ว เมื่อเข้าถึงพุทโธแล้วก็นำไปฟอกกายทีกายนั้นก็จึงกลายเป็นแก้วพอศีลสมาธิปัญญาเป็นเครื่องฟอกมันจึงเป็นแก้วไปครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างหลวงปู่ขาวหลวงปู่มั่นกระดูกท่านก็เป็นแก้วที่เป็นแก้วอย่างนั้นเพราะว่าท่านสร้างศีลสมาธิปัญญา ศีลสมาธิปัญญานั้น ไม่ใช่เรียนรู้ ไม่ใช่ไปท่องจำ ศีลห้า มีห้าข้อ ศีลแปดมีแปดข้อศีล10มี10ข้อศีล207มี227นั่นคือศีล เป็นข้อข้อเรียกว่าข้อบัญญัติ แต่ว่าศีลที่มันเกิดจากกำลังสมาธินะ คือปกติใจปกติแล้ววาจาก็ปกติกายก็ปกติไปด้วยเป็นรวมว่าศีลสมาธิปัญญามันเกิดขึ้นในจิตนั่นเลย ไม่ไปท่องจำอะไรนะแต่ว่าสมาธินั้นเกิดก่อนสมาธิหมายถึงว่าใจสงบพับลงไปแล้ว ใจก็ปกติกายก็ปกติแล้วปัญญาก็ปกติจริงมันเกิดรู้เห็นตามความเป็นจริงขึ้นมาศีลสมาธิมันไปฟอกธาตุหรือฟอกอาการ32ของแต่ละคนละคนหนึ่ง ให้ขาวสะอาดผ่องใสพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งได้ศีลสมาธิปัญญาเป็นเครื่องฟอกของท่านจึงเป็นสรีริกธาตุเราเรียกของพระพุทธเจ้าว่าสรีริกธาตุหรือพระบรมธาตุแต่ของครูบาอาจารย์ทั้งหลายของพระหลานทั้งหลายเรียกว่าพระธาตุทำไมจึงเป็นพระธาตุที่มันเป็นพระธาตุก็เพราะอาศัย ที่ท่านสร้าง ศีลสมาธิปัญญาให้เกิดเป็นขึ้นนั่นเองอันนี้ปรารภเห็นเบื้องต้นให้ฟังก่อนนะ คราวนี้ต้องว่าถึงวิธีพวกเราทีนี้พวกเราก็จะเป็นต้องฟอกกายวาจาและใจของเรา ฟอกกายของเราให้เป็นพระธาตุอย่างพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ทั้งหลายน่ะที่ท่านทั้งหลายมารวมกันดังนี้ ที่เรามาเอาบุญครั้งแรกเรามาเอาอะไรเรามาทำการบูชาบูชานั้นมีสองอย่างบูชาเรียกว่าอามิสบูชาบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียนเครื่องสักการะไอ้ต่างๆที่นำมาที่ญาติโยมทั้งหลายพากันนำมานั่นเรียกว่าอามิสบูชา เราก็นำมาบูชาสรีริกธาตุมุ่งหมายเพื่อจะบูชาสรีริกธาตุอันที่สองเรียกว่าปฏิบัติบูชาหรือปฏิบัติบูชาเราปฏิบัติบูชาการปฏิบัติบูชาเนี่ยเอาเริ่มต้นตั้งแต่อปจานามัย ที่ญาติโยมทั้งหลายมาเห็นพระธาตุแล้วคุกเข่าขึ้นประนมมือขึ้นกราบไหว้กราบสามครั้งกราบครั้งที่หนึ่งกราบพระพุทธกราบครั้งที่สองกราบพระธรรม ครั้งที่สามก็กราบพระสงฆ์ นั้นเป็นปฏิบัติบูชาแล้วคือเราถือ สรีริกธาตุเป็นหลัก เรากราบผู้ดีเรากราบผู้ที่มันไม่มีกิเลสพอศีลสมาธิปัญญาเราพอกใจของท่านให้สะอาดพอกกายของสะอาดจึงไม่มีกิเลสเป็นเครื่องเจือจางอยู่ในนั้นทีนี้ว่าถึงวิธีที่พวกเราจะปฏิบัติให้ถึงอย่างนั้นพวกเราก็ทำได้แต่ต้องทำให้ถูกวิธีวิธีที่จะเพื่อปฏิบัติพระพุทธเจ้าวางไว้ให้แล้ววางไว้ให้อย่างไรวางให้พวกเราให้ว่าโยโยย่อแล้วก็ให้ปฏิบัติตามศีลสมาธิปัญญาอันนี้ว่ารวมๆมาว่าอย่างนั้นแต่เอาเข้าใกล้ๆจริงๆเราต้องสร้างธรรมะก่อนไอ้ศีลนี่เป็นเพียงแม่บทเท่านั้นบางทีเราต้องสมาทานศีลห้าสมาทานศีลแปดก็ว่ากันไป แล้วก็ทำตาม ระเบียบแบบแผนแต่จะว่าสมาทานศีลห้าแล้วสมาทานศีลแปดแล้วถ้าใจยังไม่สงบก็อยู่อย่างนั้นเมื่อใดกับปาณาติปาตาว่าอย่างเก่านั้นใจมันยังไม่ถึง ดังนั้นถ้าเราทำใจของพวกเรานะให้เข้าถึงธรรมะคือให้ใจเข้าถึงสมาธิหรือให้ใจของเราสงบลงเป็นสมาธิแล้วเมื่อใด ศีลสมาธิปัญญาจะเกิดขึ้นเมื่อนั้นศีลก็เป็นเจตนาวิวัฒน์ไม่ต้องไปสมาทานแล้วเห็นโทษเห็นคุณนั้นนะพูดง่ายเห็นโทษเองนะ อย่างเราเห็นไฟถ่านไฟว่าเป็นของร้อนจะให้เราจับถ่านไฟเราไม่จับ เรารู้โทษรู้คุณนั่นแหละ ว่าไฟนั้นถ้าจับต้องไหม้มือไหม้บ้านก็ได้ที่เป็นฝ่ายคุณก็เอาไปหุงต้มแล้วไปใช้แสงสว่างได้ เรารู้จัก ทั้งโทษทั้งคุณหมดแล้ว ใจที่เรารู้ก็เหมือนกัน ก็ไปตามนั้นคราวนี้ ว่าถึงภาคปฏิบัติเพื่อจะให้เข้าถึง พระพุทธเจ้าสอนว่าให้ปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดมรรคมีองค์แปดก็ย่อเข้าไปในศีลสมาธิปัญญานั่นแหละเอาว่าตามองค์ดีกว่าว่าตามองค์มรรคเริ่มมรรคเบื้องต้นก่อนเริ่มมรรคเบื้องต้นสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะอันนี้เป็นปัญญาสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะอันนี้นะที่ญาติโยมทั้งหลายจะต้องฟังเทศจากครูบาอาจารย์อ่านจากตำรับตำราเนี่ยเพื่อให้เกิดสัมมาทิฏฐิเพื่อให้เกิดมีความเห็นถูกต้องว่าอาการที่เรามากราบไหว้สักการะบูชาพระธาตุพระเจดีย์นั้นเป็นบุญจริงๆเหรออาการที่เรามา ให้ทานรักษาศีลมานั่งภาวนานี่เป็นบุญเป็นกุศลจริงๆเหรอเราต้องเรียนให้รู้ซะก่อนให้เข้าใจซะก่อนเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ เราเห็นถูกต้องแล้วเราก็ลงมือปฏิบัติ เนี่ยเป็นสัมมาทิฏฐิเบื้องแรกแต่ไม่ใช่สัมมาทิฏฐิในองค์มรรคถึงอนุโลมเข้าอนุโลมมาเป็นสัมมาทิฏฐิเคยเห็นถูกต้องได้แต่อย่างว่าเห็นว่าทำบุญได้บุญทำบาปได้บาปทำชั่วได้ชั่วอย่างนี้ก็เรียกว่าสัมมาทิฏฐิได้ แล้วก็เกิดจากสัมมาสังกัปปะคือ เราได้ยินได้ฟังแล้วใคร่ครวญพิจารณาหาเหตุผล ว่าสิ่งที่นั้นเป็นไปได้ไหมสิ่งที่เขาว่ามันเป็นไปได้ไหมเราใคร่ครวญพิจารณาหาเหตุผลอย่างนี้เรียกว่าสัมมาสังกัปปะเป็นตัวปัญญาตัวปัญญานี้ต้องศึกษากันต้องเรียนรู้กันผู้ที่มีโอกาสมีเวลามากก็เรียนรู้ธรรมะได้มาก ส่วนญาติโยมทั้งหลายก็ฟังจากครูบาอาจารย์หรือฟังจากท่านผู้รู้แล้วนำไปปฏิบัติก็ใช้ได้คือให้รู้พอเป็นแนวทางปฏิบัติก็ใช้ได้ ตอนนี้ไปมาถึงวิธีปฏิบัติ วิธีปฏิบัตินั้นเราใช้องค์มรรคสุดท้ายองค์มรรคจะมีแปดนะ ว่าตามลำดับซะก่อน สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะอันนี้เป็นศูนย์อยู่ตรงกลาง อันสุดท้ายที่หนึ่ง สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ อันนี้แหละตัวที่เราจะต้องปฏิบัติ สัมมา ใช้สัมมาวายามะ แปลว่าเพียรพยายาม ว่าถึงหลักของท่านนะ เพียรระวังบาปไม่ให้เกิด เพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว เพียรทำกุศลให้เกิดเพียรรักษากุศลที่เกิดแล้วไม่เสื่อม อันนี้หลักของท่านแต่ว่าถึงวิธีปฏิบัติให้เกิดอะไรทีนี้สัมมาวายามะใช้สัมมาสตินั่นสัมมาสติแต่ว่ารักษา สติ เอาตัวอย่างที่ว่าเราบริกรรมในใจว่าพุทโธพุทโธพุทโธนี่แหละคือตัวสติรักษาสติ หรือกำหนดลมหายใจเข้าพุทโธพุทโธก็เป็นการเป็นสัมมาสติคือรักษาสติให้อยู่หรือพูดอีกครั้งหนึ่งเรารักษาใจให้อยู่กับอันนั้นเรารักษาใจของเราให้มันอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธนั่นแหละคือรักษาสติคือเอาจิตของเราผูกไว้กับสิ่งนั้นเรียกว่าสัมมาสติเมื่อเราฝึกสัมมาสติแล้วเพียงพอแล้วเต็มเมื่อแล้วเมื่อใดสัมมาสมาธิจะตกลงเมื่อนั้น คือใจของเราจะเป็นสมาธิเมื่อนั้นแล้วสัมมาทิฏฐิจึงจะเกิดขึ้นเท่านี้อันนี้ว่าไปตามขั้นตอน คราวนี้จะว่าถึงวิธีปฏิบัติถ้ามันถี่ยิบไปเลยพระญาติโยมทั้งหลายพากัน กำหนดตามคือเราจะภาวนาโดยใช้สัม มาวายามะตั้งไว้ในสติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานสี่นั้นคือกายเวทนาจิตธรรมเอาอานาปาคือกำหนดลมหายใจเข้ากับพุทโธดีกว่านั่นเป็นคู่กันอันดับแรกนั้นเราทำใจของเราเนี่ยให้มีอารมณ์เป็นหนึ่ง เนี่ยการทำสมาธิเนี่ย การทำใจเพื่อให้เป็นสมาธินั้น ความมุ่งหวังครั้งแรกให้ทำใจของเราให้มีอารมณ์เป็นหนึ่งอย่างที่เรากำหนดลมหายใจเข้าออกพุทโธพุทโธลมหายใจเข้าเนี่ยนั่นเรียกว่าอารมณ์เราผูกใจของเราไว้ในลมหายใจเข้าออกกับพุทโธนั้นนั่นแหละว่าอารมณ์อารมณ์อันเดียวไม่ใช่หลายอารมณ์ทำใจของเราไม่ให้มีอารมณ์เป็นหนึ่งคราวนี้ใช้วิธีการปฏิบัติพอเราเข้าที่นั่งดีแล้ว เวลาจะนั่งนะเอานั่งหรือว่ากำหนดลมครั้งแรกก็สูบลมไม่ยาวๆสูบเข้าไปพุทเอามันเต็มปอดเลยพุทแล้วก็ปล่อยมาโทสูบเข้าไปพุทเอาหลายๆครั้ง สูบเข้าสูบออกอย่างนั้นจนกว่าใจของเรามันอยู่กับลมนั้นได้ถือหลักว่าเราต้องทำใจให้มีอารมณ์เป็นหนึ่งคือให้มีอารมณ์ให้มีลมหายใจเข้ากับพุทโธเท่านั้นไม่ให้มีหลายอย่างเพียงพยายามจะผูกใจของเราไว้อย่างนั้นถ้าเราผูกใจไว้นะ เอา เวลานั่งอย่างน้อย30 นาทีจิตก็จะเปลี่ยนสภาวะแล้ว ถ้าว่าทำนิดๆหน่อยๆ14 15นั้นไม่ได้ผลหรอกอย่างน้อยต้อง30 นาทีเราเข้าที่นั่งดีๆกำหนดลมหายใจพุทโธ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 อย่างนี้นะ สติปัฏฐานตัวที่หนึ่ง คือกายานุปัสสนาคือลมหายใจเข้าออกนั่นแหละ เรียกว่ากายา เมื่อเรากำหนดลมหายใจเข้าเข้าแล้ว สติปัฏฐานกายเวทนา จิตเมื่อเรากำหนดลมหายใจเข้าออกเข้าออกพุทโธพุทโธ เวทนาก็เกิดแล้วสิบางคนนะกำหนดไปก็ต้องเจ็บแข้งเจ็บขาปวดแข้งปวดขาเหลือเกินนั่นเวทนาเกิดแล้วหรือบางคนถ้ากำหนดดีๆรู้สึกว่าสบายเย็นก็เรียกว่าเป็นสุขเวทนา แต่โดยมากเราทำใหม่ๆมันเป็นทุกขเวทนานั่นแหละ ดังนั้นเมื่อเรากำหนดลมหายใจว่าพุทโธพุทโธ
นี่อคติธรรมที่นำมาสอนให้ท่านทั้งหลายต้องพากันปรับตัวในการประพฤติปฏิบัติต่อไปก็เห็นว่าสมควรในเวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้